คลิปนี้ก็เป็นเช้า วันศุกร์ที่ 2 ธันวาคม เป็นเช้าวันฝึกทักษะนะครับ จุดประสงค์ในการฝึกเช้านี้นะครับ จะเป็นการฝึกความถี่และความยาวของการก้าว โดยมีรั้วนะครับ PVC ของเรามาเป็นเงื่อนไขตั้งระยะประมาณ 2 ฝ่าเท้านะครับผมเพื่อที่จะให้มีการยกก้าวถี่ยิ่งขึ้น นี่ก็เป็นชุดที่2นะครับผมของการฝึกปฏิบัตินะครับ โดยที่เราตั้งต้นอัตราการเต้นของหัวใจของพี่ทอมอยู่ที่ 83 ครั้งต่อนาที ของพี่วุฒิอยู่ที่ 112 นะครับ 112 ครั้งต่อนาที แล้วมาดูกันว่าในระยะเวลา 5 นาทีของการปฏิบัติต่อ 1 ชุด นักวิ่งจะมีอัตราการเต้นของหัวใจเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนเฉลี่ยแล้วเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เพื่อที่จะให้ดูว่าระบบพลังงานที่ใช้หรือความรู้สึกเหนื่อยล้าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ในการฝึกทักษะของเรานะครับ เราก็จะกำหนดที่ สัปดาห์ละ1ครั้งในวันศุกร์นะครับ เพื่อที่จะให้มันมีการพัฒนาความแข็งแรงทักษะการวิ่งนะครับควบคู่กันไปในส่วนนี้ด้วยนะครับ หลังจากที่ ฝึกความถี่เสร็จนะครับ ผมก็จะตามด้วยการ transfer ส่งต่อสู่ท่าวิ่งของแต่ละคน เพื่อที่จะมีการจดจำเปลี่ยนแปลงและสร้างในเรื่องของ coordination ได้ด้วยนะครับ จังหวะที่เราก้าวข้ามผ่านรั้วสุดท้ายนะครับ เราอาจจะ lean forward เล็กน้อยนะครับ เพื่อที่จะ transfer ไปสู่ท่าวิ่งไม่ให้ตัวเราตั้งดิ่งตรงจนเกินไปนะครับ เรามาดูว่าจะมีใคร lean forward ได้บ้างนะครับ จังหวะ2รั้วสุดท้ายค่อยๆลองปรับตอนนี้เรากำลังยืนตรงนะครับ แล้วค่อยๆ lean เยี่ยมนะครับ นั่นคือ สิ่งที่เราต้องการ4นาทีผ่านครับผมก็ในการฝึกปฏิบัติทักษะนะครับ หรือการ drill มันก็มีหลากหลายรูปแบบวิธีการสิ่งสำคัญ อย่ายึดติดกับท่าทางใดท่าทางหนึ่งมากจนเกินไป อารมณ์ประมาณว่าทำแค่นี้พอทำแค่นี้พอนะครับทำแค่นี้พอนะครับไม่พอหรอกครับผม นะครับไม่พอนะครับ <laughs> ไม่มีทางพอเพราะว่าร่างกายเราแข็งแรงขึ้นความสามารถเราเพิ่มขึ้น การพัฒนาความก้าวหน้าก็ต้องมีมากขึ้นตามลำดับนะครับการฝึกอยู่กับที่รูปแบบเดิมๆอาจจะเป็นการ ย้ำซ้ำหรือหยุดอยู่กับที่ก็เป็นไปได้ให้มันมีหลากหลายเหมาะสมเพื่อความก้าวหน้าในการพัฒนานะครับ คนละรอบสุดท้ายปั๊มปั๊มปั๊มแล้ว lean นะครับ lean ไปทั้งตัวเลยนะครับ lean ไปทั้งตัวเลยอย่าไปแค่ upper body แล้วก้น ชะง้อยคล้อยไปด้านหลังนะครับผม ปึ๊บ ตอนนี้อัตราการเต้นหัวใจของพี่ทอมอยู่ที่เท่าไหร่ครับ128จาก83 188นะครับ ก็หลังจากที่เรารู้ <laughs> อัตราการเต้นของหัวใจช่วงต้นกับช่วงท้ายของการฝึกซ้อมเราก็ให้เวลาพักประมาณ3นาทีแล้วมาดูกันว่า การฟื้นฟู recovery ของแต่ละคนจะช้าเร็วมากน้อยแค่ไหนหรือว่าระดับอัตราการเต้นของหัวใจจะ ลดลงได้เร็วหรือเปล่านะครับเพื่อที่จะดูในเรื่องของประสิทธิภาพความฟิตความพร้อมหรือการฟื้นตัวนั่นเองนะครับตอนนี้ระยะเวลาพัก2นาทีแล้วมาถามอัตราการเต้นหัวใจของนักวิ่งกันนะครับพี่ทอมตอนนี้เหลือเท่าไหร่ครับ87จากสูงสุดเมื่อกี้126จาก180บวกลบเมื่อกี้ สภาพความ ฟิตความพร้อมตอนนี้กลับมาอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ครับจาก 100% ของพี่วุฒิ พร้อมที่จะปฏิบัติในครั้งต่อไปกี่เปอร์เซ็นต์ครับตอนนี้เต็ม100ได้ยังหรือ 8 90 80% ของพี่ต้อมนะครับ 80% โดยประมาณนะครับโอเคนะครับในระยะเวลา3นาทีที่เราพักฟื้น นะครับทุกคนยังใช้เวลาเฉลี่ยใกล้เคียงกับของเดิมนะครับก็คือไปกลับในแต่ละชุดเนี่ย30วินาทีแต่พอเริ่มนานเข้าเวลาที่ใช้ก็มากขึ้น การ transfer จากความถี่ของการฝึก สู่ท่าวิ่งของแต่ละคนมันจะเป็นการสร้าง coordination ในการ lean forward ควบคู่ไปลองสังเกตดู2รถสุดท้ายโดยประมาณครับจากด้านข้างจะเห็นได้ชัด ด้านหน้าเห็นชัดไหมครับ ในจากด้านข้างประมาณ2รถนะครับจะเห็นได้ชัดว่าเขา lean forward หรือเปล่านะครับ โดยในแต่ละชุดนะครับเรากำหนดที่ชุดละ5นาทีนะครับในเซตนี้ก็เป็นเซตที่3นะครับจากชุดแรกเราไม่ทันถ่ายเพราะฟ้ายังไม่สว่างนะครับผม จังหวะที่เรา transfer ไปสู่ท่าวิ่งนะครับ พยายามให้มีการแทงเข่าไป ด้านหน้ามากกว่าดีดส้นขึ้นด้านบนนะครับพี่ทอม ไม่งั้นแล้วระยะก้าวเราจะเสียนะครับผม <laughs> ก็ครบ ชุดที่3 5นาที เราไปถามความรู้สึกหรือว่าอัตราการเต้นของหัวใจของนักกีฬากันต่อครับ โอเค พี่ทอมตอนนี้หัวใจอยู่เท่าไหร่ครับ142เพิ่มขึ้นกว่า ชุดที่2และชุดแรกใช่ไหมครับก็เป็นในเรื่องของความล้าสะสมแล้วก็การฟื้นตัวในแต่ละเซตนะครับผมของพี่วุฒิแล้วครับ184ก็ถ้าเกิดว่าก่อนหน้ายึด181เซตนี้ก็สูงขึ้นกว่า จากเซตที่แล้ว ใช่ไหมครับ นะครับผมก็เป็นความรู้สึกหรือว่าความเหนื่อยล้าของแต่ละคนแตกต่างกัน แต่เป็นการปฏิบัติเต็มที่ทั้ง2คนนะครับผมอัตราการเต้นของหัวใจก็เป็นต้นทุนความสามารถของความฟิตความพร้อมนะครับที่จะส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาและกำหนดโปรแกรมการฝึกซ้อมในแต่ละครั้งได้นะครับ หลังจากที่เราพัฒนาความถี่ด้วยกับระยะ เท้า2ฝ่าเท้าแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาพัฒนาระยะก้าวนะครับโดยการกำหนด ที่ เท่าไหร่ดีเอา4หรือ5ดี ใช่ครับมันจะกว้างกว่าเดิม2 3 4ถ้า4พอดีก็คือเอาออกตรงกลาง เรามาลุ้นกันว่าจะ overstride หรือเปล่า นักกีฬาจะก้าวถึงหรือเปล่า เราต้องการพัฒนาอะไร พัฒนาความยาวเพราะฉะนั้นรั้วต้องยาวขึ้นใช่ไหม1 2 3 4 5จะทำให้มันสั้นแล้วก้าวจะยาวได้ยังไงใช่เปล่าอย่าไปไกลเกินอันสุดท้ายแล้ว1 2 3 4 5ในชุดที่2ของวันนี้นะครับ จากเป็นความถี่นะครับผมก็จะเป็นความ กว้างนะครับผมของการฝึกระยะก้าว โดยช่วง แรกจะเป็นความกว้างที่4ฝ่าเท้า นะครับช่วงต่อไปจะเป็น5ฝ่าเท้า เพราะฉะนั้นลองดูก่อนว่าระยะก้าวแต่ละช่วง เราสามารถปฏิบัติได้อย่างต่อเนื่องหรือเปล่าเป็นการใช้ความเร็วที่เร่งขึ้นเหมือนการเร่ง speed แล้วก็เข้าเส้นนะครับโอเค นั่นหมายถึงช่วงเร่งออกตัวนะครับเราจะใช้ความเร็วระดับหนึ่งแต่พอช่วงข้ามเกี่ยวไปรั้วที่กว้างขึ้นเราก็จะต้องใช้ความเร่งที่เพิ่มขึ้นตามลำดับ แล้วจบด้วยการ stride นะครับ transfer สู่ท่าวิ่งครับ พี่พุทธเป็นไงบ้างครับสั้นยาวไปหรือเปล่า ได้นะครับ สังเกตดูการวิ่งนะครับ ของแต่ละคน มันจะเชื่อมโยงจาก ท่าก่อนหน้านะครับผมหรือในการฝึกความถี่เมื่อสักครู่นะครับมาเป็นการ transfer สู่ท่าวิ่ง นะครับโดยที่เริ่มต้นจากการแทงเข่า hip flexor ไปด้านหน้าแล้วส้นจะอยู่ใต้ก้นหลังจากนั้นเหยียดเป็น B skip วาง เหยียด วางจะไม่ใช่เป็นอย่างนี้ไปแล้วนะครับผม เราเลือกการวิ่งเดินนะครับถอยหลังกลับมา เพื่อที่จะได้ในเรื่องของ coordination ของนักวิ่งด้วยบึ้ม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 เร่ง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 ดีจังหวะช่วงท้ายเราจะไม่มีการผ่อนแต่เราต้องเร่งขึ้นเรื่อยๆเพราะระยะของรั้วมันกว้างขึ้น พอยิ่งช่วงท้ายๆเราจะเห็นความหนืดช้าหรือ ความเมื่อยล้าเข้ามามากขึ้นระยะก้าวของเราก็จะค่อยๆสั้นลงแต่นั่นคือการสร้าง coordination ความสัมพันธ์ ให้มันสอดคล้องกันจากระยะความถี่ของกลวยที่ ยาวไกลมากขึ้น ก็ครบ 5 นาทีในเซตที่ 1 เราไปเช็คประเมินอัตราการเต้นของหัวใจกันหน่อยว่า ขึ้นมาเท่าไหร่ได้ครับ ตอนจบเมื่อสักครู่142 184พี่รุธรู้สึกว่ามันล้าจนทำต่อไม่ได้หรือล้าแต่ยังไหวอยู่หรือไม่ล้า
ไม่ล้ารู้สึกว่ามันเริ่มที่จะ ไหลลื่นลงไป
ไม่ล้าสะสมจนก้าวไม่ออก นะครับของพี่ทอมนะครับ ล้าแต่ยังไปได้ไม่ถึงกับหยุดจอดนิ่งไปเลยยังยกขาได้อยู่ในระยะรั้วที่กว้างขึ้น นะครับผม ก็เราจะพักกัน3นาทีนะครับผมแล้วก็ทำกันต่ออีก1ชุดนะครับเราก็จะทำกัน ท่าละ3ชุดนะครับในคลิปเช้านี้นะครับผมก็จะเป็นการฝึกปฏิบัติ ทักษะในรูปแบบของการพัฒนาความถี่และความยาวของระยะก้าวนะครับทั้งสองก็ transfer ไปสู่ท่าวิ่งโดยกำหนดที่ชุดละ5นาทีเพื่อที่จะต้องการพัฒนาความสามารถของระบบหายใจและเวียนเลือดควบคู่กันไปด้วยแต่ไม่ถึงกับปฏิบัติจนเมื่อยล้าแล้วยกขาก้าวไม่ขึ้นในจังหวะที่รั้วกว้างขึ้นนะครับ รั้วอาจจะไม่ใช่สิ่งจำเป็นในการฝึกปฏิบัติแต่เป็นเงื่อนไขในการฝึกซ้อมเพื่อให้เรานักวิ่งได้จดจำหรือเรียนรู้ระยะถี่ความยาวของระยะก้าว เราอาจจะกำหนดด้วยอื่นๆใดๆที่เรามีความพร้อมความสะดวกของแต่ละคนนะครับให้มันเหมาะสมสอดคล้องสัมพันธ์กับสิ่งที่เรามีปรับใช้ให้เหมาะสมนะครับ คิดเห็นอย่างไรกับคลิปนี้ได้อะไรบ้างไม่ได้อะไรเลยสงสัยอะไรบ้างก็แลกเปลี่ยนกันนะครับเพื่อที่จะพัฒนา พวกเราไปด้วยกันในเชิงของสุขภาพและศักยภาพของการวิ่งที่มันมีหลักการกฎเกณฑ์เงื่อนไขหรือรายละเอียดต่างๆมาผนวกรวมกันกับประสบการณ์ของแต่ละคนนะครับเรื่องของระยะเวลานะผมก็จะเป็นตัว บ่งชี้ถึงความสามารถเช่นเดียวกันนั่นหมายความว่ายิ่งระยะเวลานานมากขึ้น นักวิ่งก็จะพยายามเฉลี่ยเกลี่ยแรงให้ครบ แต่พอระยะเวลามันกระชับสั้นหรือน้อยลงเราต้องแสดงศักยภาพที่เต็มร้อยมากที่สุดนะครับเพื่อที่จะให้ได้ซึ่งระยะเวลาที่น้อยแต่ performance ที่ดีอยู่นะครับเรื่องระยะเวลากำหนดจำนวนครั้งกำหนดระยะเวลาก็เป็นความ challenge ที่แตกต่างกันบางครั้ง20 ครั้งเราอาจจะทำให้มันครบๆโดยที่ไม่ได้กังวลว่าจังหวะจะช้าเร็วแต่พอเรากำหนดด้วยเวลา3นาที5นาทีมันอาจจะเป็นความรู้สึกที่ว่าทำเร็วไปก็ยังไม่ครบ3นาทีทำช้าไปก็ยังมีอีก3นาที นั่นคือความ challenge ที่แตกต่างกันในส่วนของระยะเวลาหรือจำนวนครั้งในการกำหนด ความหนักในการฝึกซ้อมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเรานะครับ Sports Science by Coach Son Running Team ได้ทั้ง2ช่องทาง นะครับทั้งในส่วนของ Facebook Fanpage นะครับ YouTube Channel ในชื่อเดียวกัน Sports Science by Coach Son Running Team แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ